สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกในการเรียนวิชาภาษาไทยสำหรับน้องป หนึ่ง นะคะ เราจะมาทำการทบทวนสระ ซึ่งสระในภาษาไทยนะลูกมีหลายตัวมากเลย เพราะฉะนั้นการทบทวนนะคะครูออยได้แบ่งสรรจัดเจนชัดเจนแล้วว่า การทบทวนนั้นจะทบทวนไปวันละสระซึ่งการทบทวนจะให้เด็กๆนั้นได้ทำใบงาน ได้ฝึกอ่านไปด้วยเนาะลูกเนาะสำหรับวันนี้นะคะ สระที่ครูออยจะพาเด็กๆทำการทบทวน และเด็กๆจะได้ทำใบงานเป็นสระอะไรเราไปดูกันเลยค่ะลูกมากันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สระที่เราจะทบทวน มีชื่อเรียกว่าสระอัวซึ่งสระอัวนะคะให้เด็กๆดูตรงนี้นะลูก จะมีทั้งอะไรลูก ทั้งสระอัวแล้วตามด้วยสระอะอยู่ด้านหลัง ซึ่งส่วนที่ขีดสีดำไว้ หรือออ่างเติมไว้ เป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งสามารถเป็นพยัญชนะต้นหนึ่งตัวนะคะ โดยสระอัวเนี่ยบางครั้งเราจะไม่ค่อยคุ้นหูกันแต่เขายังอยู่ในสระในภาษาไทย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำการทบทวน และรู้ว่าสระอัวเขียนอย่างไรนะคะ นอกจากนี้เรามาดูใบงานกันเลยเนาะ ซึ่งใบงานนะคะจะมาในรูปแบบที่เราเคยทำมาแล้ว โดยเป็นการให้เด็กๆนะลูกนำนะคะตัวพยัญชนะที่อยู่ในรูปกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเอามาผสมหรือบวกกับสระอัว แล้วเขียนเป็นคำออกมา ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราเคยทำแบบที่ว่าครูออยเอารูปภาพมาให้ แล้วให้เด็กๆดูว่ารูปภาพนั้นตรงกับพยัญชนะตัวไหนใช่ไหมคะ แต่วันนี้ครูออยใจดีค่ะลูก อำนวยความสะดวกให้เด็กๆ โดยให้พยัญชนะมาเลย แล้วก็ให้สระอัวตามจากนั้นเด็กๆต้องทำการผสมคำนะคะ แล้วก็เขียนคำใหม่ แล้ววันนี้ถ้ากิจกรรมมาในลักษณะแบบนี้ ให้เด็กๆเตรียมตัวเอาไว้เลยว่าจะต้องมีการฝึกอ่านสะกดคำ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูใบงานกันก่อน โอเคไหมอ่ะ สำหรับใบงานให้เด็กๆนะลูกผสมคำนะคะ เอาพยัญชนะต้นบวกกับสระอัว จากนั้นเขียนคำให้ถูกต้อง โอเคไหม ซึ่งถ้าเราดูที่ข้อแรก ผอผึ้งนะคะ บวกกับสระอัว ก็กลายเป็นอะไรลูก ผออัวผัว ก็นำผอผึ้งมาเขียนก่อนนะคะ อ่ะเด็กๆเขียนให้สวยกว่าครูออยเลยนะ อ่ะครูออยเขียนใหม่ดีกว่า ผอผึ้งนะลูก อ่ะผอผึ้ง บางคนยังสับสนระหว่างผอผึ้งกับพอพาน ผอผึ้งหัวเข้านะจ๊ะ ส่วนพอพานหัวออกหัวอยู่ข้างนอกเนาะ จากนั้นตามด้วยสระอัว ซึ่งสระอัวถ้าใครยังเขียนไม่ได้ มีไหมลูกตัวอย่างมีในใบงานไหมคะ มี เพราะฉะนั้น ง่ายมากเลยสำหรับใบงานวันนี้ นี่คือตัวอย่าง โอเคไหม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะต้องทำการผสมคำทั้งพยัญชนะรวมกับสระอัว จากนั้นเขียนคำใหม่ พอเขียนคำใหม่เสร็จแล้วทำอะไรลูก ทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ย ฝึกอ่านสะกดคำนะลูกนะ ครูออยฝากด้วยนะคะ เด็กๆโอเคไหมลูก ครูออยฝากด้วยนะ ทั้งหมดจะได้ห้าคำ พออัวพัว ยออัวยัว โอเคไหม ซึ่งถ้าใครสังเกตให้ดีจะเห็นว่ามีส่วนของพยัญชนะซ้ำกันไปด้วยนะคะ ตรงนี้ครูออยฝึกการสังเกตเด็กๆ โอเคไหม ใครเจอแปลว่าใช้ประสาทสัมผัสในส่วนของการสังเกตได้ดี โอเค แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ